สวัสดีครับ วันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นการสร้าง grid กับใส่ dimension นะ คลิปนี้จะเป็นการวางเสานะครับ วางตอม่อ footing นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ มุมนี้มันอยู่ที่ site นะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับ floor plan นะครับ ให้เราเลือกระดับฐานรากนะครับ จิ้มได้เลยนะ จากนั้นเรามาเริ่มกันนะครับ ไปที่ structure ครับ แล้วก็เลือก isolate นะครับ จากนั้นให้เรากดใช่ไปนะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ของผมอยู่ลึกเลย ผมอยู่ในไดดีนะ ก็จะเป็นของนี่ครับ structural foundation นะครับ ตัวนี้นะครับ M footing rectangle นะครับ rectangular เนาะพูดผิดนะครับ ให้ edit type ก่อนนะครับ edit type แล้วก็ duplicate เขาก่อน เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ อันนี้หนาไปนะ 350 พอแล้วนะ เอาเม็ด20คูณเม็ด20นะโอเค โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นจุด 350 นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ 1.200 apply แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเรามาสร้างตัวนี้ก็คือติ๊กตรงนี้เขาจะไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ ให้เรา เดี๋ยวค่อยคลิกนะครับ สักครู่หนึ่ง ไปตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะมองไม่เห็นนะ view length นะครับ edit นะ จากนั้นระดับเนี่ยในการโชว์นะ ก็จะบอกตัวนี้นะ เราจะโชว์ถึงเลเวลนี่ครับ นี่เลือกอันนี้ไปเลยนะ กดปิดนะครับ จากนั้นไปที่ โอเค isolate อีกครั้งหนึ่ง อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เราเลือกอันนี้ได้เลย เนี่ยจะโชว์มานะครับ เราสามารถจะจิ้มทีละตัวแบบนี้ก็ได้ นี่หรือจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ add grid นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็กด finish ไป add grid อีกรอบก็ได้นะครับ finish นะครับ ในการสร้างฐานรากจะประมาณนี้นะ ไปดูที่มุมมองของอันนี้ดูครับ นี่จะมีฐานรากอยู่ระดับนี้นะ ก็คือฐานตอม่อนะครับ ในการใส่จะประมาณนี้นะ วิธีการทำใส่ไม่ยากนะครับ ส่วนคอลัมน์ก็เช่นกันนะครับ กลับมาที่ floor plan นะครับ ระดับฐานรากลืมบอกไปเราสามารถดู3มิติได้ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ default 3D นี่ครับ เลือกได้เลยเนี่ยกด scroll เมาส์ตรงกลางกดลงไปนะครับ กดลงไปแล้วก็กด shift นะครับเขาก็จะหมุนได้ในลักษณะนี้ มีให้เราเลือกตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าคอนกรีตขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ลักษณะนี้นะครับส่วนตรงระดับเลเวลต่างๆเนี่ยเราเลือกแบบนี้ได้เลย แล้วก็คลิกขวา hide ได้นะครับ สามารถซ่อนเขาได้ นี่ alignment นะครับ โอเค ซ่อนไปก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะ ไม่เห็นเส้นกิจเพราะว่าอันนี้นะครับ เพราะว่ามันชัดไปเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็พอแล้วนะครับ hidden line พอละนะครับ hidden line จะเห็นอันนี้ชัดนะ อันนี้ผมน่าจะกดโดนตัวนี้นะครับนี่คำสั่งนี้ด้วยนะ เราก็เลือกสักอันหนึ่งเราก็ unhide ตรงนี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ปิดตาไปเหมือนเดิม ก็จะเหลืออยู่ 1 2 3 4 ตัวนี้ delete ออกไปก็ได้นะครับ delete ได้เลย ประมาณนี้นะ กลับมาที่ระดับฐานรากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เสาคอลัมน์นะครับ เราก็เลือกเป็นคอลัมน์ไปมาที่หมวด structure นะครับ หน่วยคอลัมน์ มันจะเป็นค่าตัวนี้นะครับ ค่าเดิม เรายังไม่มีเนาะ ให้เรากด edit type นะครับ เลือก edit type จากนั้นให้เราเลือกว่า load นะครับ ตรงนี้ ไปที่เลื่อนขึ้นมานะครับ เป็น structural column นะครับ เลือกไป open จะมีให้เราเลือก concrete นะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ผมเลือกอันนี้นะครับ open จากนั้นให้เรา duplicate เข้าไป เอา 20 พอแล้วครับ 20 20 200 มิลนะครับ กดโอเคไป ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น .200 โอเค จากนั้นเราก็สร้างได้เลยครับ วางนี่ได้เลย เราจะ add grid ก็ได้นะครับ add grid แบบนี้ เอา สักครู่หนึ่งนะครับ กดผิด อีกครั้งนะ คอลัมน์เนี่ยยังมีอยู่นะครับ ให้เราเลือกนี้แหละ นะครับ add grid นะครับ ครอบ ปึ๊บ นี่นะ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ ผมลืมกดใหม่นะครับ ปึ๊บ finish add grid อีกรอบครับ finish โอเค ตัวนี้เกิดความผิดพลาดนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใน 3D นะครับ นี่ ตัวนี้มาดูที่มุมนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือ มันอยู่ในระดับนี้นะ ผมก็ลืมตั้งนะครับ ให้กลับมาก่อนนะครับ กลับมา แต่วิธีการสร้างก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะ อันนี้อยู่ต่ำเกินไปนะ ผมลืมตั้งนะครับ ให้เรา delete ไปก่อน delete ออกไป delete ไปเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ สร้างใหม่ สร้างที่ระดับฐานราก แล้วก็ไปที่ isolate นะครับ อีกรอบ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ ปึ๊บ เขาจะสร้างอยู่ในระดับฐานรากนะ add grid นะครับ ลองดู ปึ๊บ finish นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่ระดับฐานรากหน่อย โอเค <coughs> จากนั้นเสร็จแล้วให้เรามาที่คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวนะ มาที่แปลนวิวก่อน ตรงระดับฐานรากนะครับ มาที่คอลัมน์ เลือกอันนี้ มันจะมีไฮนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้เดบลงไปนะ เราขอปรับเป็นดันขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เริ่มจาก ถึงระดับดินเดิมนะครับ เนี่ย ให้มันสูงแค่ระดับดินเดิมพอนะครับ จากนั้นเราก็เลือก add grid นะครับ ผมก็ลืมบอกไปนะ แต่ก็ดีนะครับ จะได้เจอปัญหา เราก็จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ finish นะครับ กลับมาดูที่ east ครับผม โอเค นะครับ ดูที่มุมนี้ครับ นี่ ก็จะได้การวางเสา ในตำแหน่งที่ เราต้องการได้นะครับ อันนี้ไม่ยากนะ ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่นะครับ ไม่ยากมาก นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ